สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม Zozer ในเกม Genshin Impact นะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง i-Frame วันนี้นะครับ ขอโปรโมทกิจกรรมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมจัดกิจกรรมแจกเพชรอยู่นะครับ ซึ่งรายละเอียดของกิจกรรมเนี่ยสามารถไปตามดูได้ในคลิปของ Ganyu ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็ลิงก์ในอยู่ใน description ด้านล่างเลย กิจกรรมนี้นะครับเราจะเล่นกันถึงแค่สิ้นเดือน ก็ยังไงอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ เรามาเข้าประเด็นของวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง i-frame หรือว่าชื่อเต็มนะครับ เราเรียกว่า invulnerability frame นะครับลิ้นจะพันกันนิดนึงนะครับ invulnerability frame นะครับ หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็คือเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ตัวละครของเราจะเป็นอมตะนะครับ ซึ่งประโยชน์ของ i-frame นะครับก็คือเรามาใช้หลบท่าโจมตีของศัตรูที่มันหลบยากๆนะครับ หรือว่าท่าโจมตีของบอสที่มันมีระยะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วเราเดินหลบออกมาไม่ทัน สำหรับเกมนี้นะครับสามารถทำ i-frame ได้ 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือให้เรากดวิ่งในจังหวะเสี้ยววินาทีก่อนที่เราจะโดน damage เพราะว่าช่วงต้นของการวิ่งนะครับจะเป็น i-frame ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเราจะเป็นอมตะนะครับจะไม่มี damage อะไรเนี่ยสามารถมาโดนเราได้ ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นประโยชน์มากๆเลยกับการสู้บอสหมาป่า หรือว่าบอสชายนะครับเพราะว่าบอสชายกับบอสหมาป่าเนี่ยมันมีวงของการตีที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วเวลาตัว damage ของเราจะเป็นตัวดาบหรือตัวระยะใกล้นะครับ แล้วเข้าไปตีมันเนี่ยแล้วมันปาดมาทีนึงนะครับ เราแทบจะวิ่งออกจากระยะมันไม่ทันนะครับ ดังนั้นการใช้ i-frame เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถหลบท่าเหล่านี้ได้ครับ สำหรับ i-frame แบบที่2นะครับก็สามารถทำได้โดยการกด ulti นะครับซึ่งตัว 5 ดาวเนี่ยน่าจะทำง่ายกว่าตัว 4 ดาวนะครับเพราะว่าท่าทางในการไล่ ulti ของตัว 5 ดาวเนี่ยมันค่อนข้างนานนะครับเทียบกับตัว 4 ดาว อย่างในคลิปเมื่อกี้เนี่ย Ganyu ผมก็เพิ่งกด ulti นะครับแล้วจรวดก็มาโดนแล้วแต่เราไม่โดน damage เลยสักนิดเดียวนะครับ นี้เดี๋ยวเราลองดูให้ monster มันกระโดดมานะครับกระโดดมาปุ๊บฉีฉีกด ulti นะครับ monster เหยียบปุ๊บระหว่างที่ฉีฉีกด ulti เนี่ยเราก็จะไม่เป็นไรอยู่ดีนะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยเราเป็น i-frame ทั้งหมดเลย ตัว4ดาวก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงเวลาที่เป็น i-frame เนี่ยมันจะน้อยกว่าตัว 5 ดาวนะครับดังนั้นก็ต้องกะให้ดีกันนิดนึงนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิค i-frame ก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสู้บอสหรือสู้ monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีกิจกรรมแจกเพชรกันนะครับไปดูรายละเอียดได้ในคลิป Ganyu นะครับลิงก์อยู่ในใต้ description ด้านล่างเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ